ยังไม่ได้ชิมแม่นบ่ที่ว่าตำเมื่อวาน
ยังไม่ได้ใส่ถุงว่าเอง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
โอ้นี่ จะโตอีกแบบนะ เดี๋ยวลงผิดนะ เดี๋ยวลงผิดกันกัดแน่ ไม่รู้ กอดไว้
กอดไว้ รักมาก พวกพี่ก็เฮ็ดตัว
ใช่
อืม
วันนี้รู้สึกว่าจัดผักไม่ ไม่ได้ตาม ตามความคิดตัวเองเลย ผักวันนี้ก็อื้อหือเขียวดีจัง ค่ะ พี่น้องจ๋า มาดูว่าวันวานจัดผักค่ะ ถ้าจัดแบบนี้เพื่อนๆเห็นก็บอกโอ้ยมึงวางโป๊ะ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 ไปโลด คงจะเข้าท่ากว่าละมั้งเนาะนี่เนาะ โอ้ยพี่น้องอดสาวเด้อค่ะ Orthwanwaanก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดหลายกว่านี้ก็บ่ได้ละ บ่มีความรู้ มาจ้ะพี่น้องจ้า มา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  ผู้ใดมีผักจะให้จัดก็บอกด้วยจ้าจะไปจัดให้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan รับชมให้ Orthwanwaan มาตลอดเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยจ้ะ มื้อนี้ถาดผัก Orthwanwaan ก็มีอ่า สลัดแก้ว แล้วก็มี พริกหยวกแดงค่ะแล้วก็ มีเพิ่นเรียกว่าอะไรลูกขมๆอ่ะ มะระขี้นกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มี แตงกวาด้วยค่ะ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไร cherry tomato ก็ ลูก Tomate บักเด่นหน่วยหวานๆน้อยๆนะจ๊ะ แล้วก็มีอันกระเทียมนำจ้าพี่น้องจ้าสุขภาพมากเลยค่ะ ค่ะ สุขภาพมากๆเลยนะคะ ถ้าทานหมดถาดนี่ก็โอ้สุดยอดค่ะ ดีต่อสุขภาพมากมาย ขอบคุณนะจ้า Herzliche Dankeschön, meine lieben Freunde. Da ist meine gesunde Schale, also die Gemüseschale. Also total gesund. Da ist ähm, Herzsalat und dann und das ist der ähm, ähm, Paprika, süße Paprika und Gurke, also Naturgurke. Und da ist der Zwiebeln, Salatzwiebeln. Und da ist Bittermelone, heißt das, das kommt von asiatisch. Und da ist die Knoblauch, ne? Und dann Knoblauch und der Cherry-Tomate. Also, da hat mehrere Gemüse dabei. Achso, ist Kohl ist auch noch dabei. Spitzkohl, นะคะ Spitzkohl ist noch dabei. Herzlichen Dankeschön. Bis zum nächsten Clip. Danke. Ade. Herzlichen Dankeschön. Thank you very much, everybody. See you next clip. Bye bye.